วันแรกของเดือนธันวาคมครับวันนี้เรามาอยู่กับฟุตบอลลีกหลักๆของยุโรปนะฮะบิ๊กแมตช์เพียบเลยโดยผลงานหน้า YouTube เมื่อวานนะครับผม3คู่จากพรีเมียร์ลีกเข้าทั้งหมดนะครับก็เข้าครึ่งหลุดครึ่งนะฮะต่อเบรนท์ฟอร์ด1ลูกชนะ 4-1 นะครับต่อฟอเรสต์ครึ่งควบลูกชนะ 1-0 นะฮะแล้วก็อยู่ต่ออาร์เซนอลนะฮะลูกควบลูกครึ่งเอาชนะไปได้ 5-2 ก็ถือว่าเสมอตัวไปนะครับผมแต่ในส่วนของ Line แอดนี่บอลเดี่ยวผมมั่นใจมากในส่วนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็กินเต็มไปนะฮะเมื่อวานใครที่ตามผมในไลน์แอดก็น่าจะอิ่มกันจุกๆนะครับเสียดายบอลชุดที่ติดบาเยิร์นตัวเดียวนะถ้าใครตามผมแล้วออกตัวก็ไม่น่าจะโดนนะยังไงเดี๋ยววันนี้มาลุยกันต่อแล้วกันนะครับใครสนใจสมัคร VIP นะฮะไลน์แอดได้บอลไป18ทักมาได้เลยแล้วกันบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับนอกจากจะได้ทีเด็ดแล้วเนี่ยยังได้ลุ้นชิงเงินหมื่นทุกวันด้วยนะครับโดย3คู่ในวันนี้ที่ยกขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับผมก็3คู่3ลีกเลยครับมาดริดกับเกตาเฟ่ 4 ทุ่ม 15ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้5ทุ่มนะครับแล้วก็ฟิออร์กับอินเตอร์นะฮะตอนเที่ยงคืนตรงนะครับก็รับไป 3,000 บาทนะฮะสำหรับบุคคลทั่วไปและ 10,000 บาทสำหรับ VIP ทายสกอร์ถูกต้องครบทุกคู่นะครับคู่ปลอบใจวันนี้ไปบิ๊กแมตช์เลย5ทุ่มตรงครับลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่นี้100 บาทสำหรับขาจรแล้วก็300 บาทสำหรับ VIP นะครับยังไงก็มาร่วมสนุกกันได้เลยแล้วเดี๋ยวจบคลิปวันนี้นี่ผมขอพักเสียงนะครับไม่ไหวจริงๆนะครับผมคอจะพังและไม่สบายนะครับอาจจะเจอที่วันอังคารวันพุธนะทุกคนนะว่าเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์ไปลีกนะเริ่มจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะฮะไปเปิดที่เชลซีเจอกับแอสตันวิลล่าครับโดยทางฝั่งเจ้าถิ่นครับปัจจุบันอยู่ที่5นะครับ12นัด22คะแนนยิง23เสีย14ประตูได้เสียบวก9ครับส่วนทางฝั่งวิลล่าอยู่ที่9นะครับ12นัด19คะแนนครับยิงได้เสียเท่ากันที่19ลูกนะฮะ19 19หมดเลยนะผลงานของวิลล่าเนี่ยช่วงหลังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถึงณจุดนี้พวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครครับติดต่อกันมา7นัดติดต่อกันแล้วในทุกรายการครับเป็นการแพ้ไป4และเสมอไป3 2เกมหลังสุดนี้เสมอรวดนะครับขณะที่เชลซีช่วงหลังเนี่ยผมว่าเริ่มดีขึ้นเป็นระยะระยะนะฮะ5นัดหลังสุดไร้พ่ายครับชนะ3เสมอ2แถม2เกมหลังสุดนี่ชนะรวดเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเกมในบ้านของเชลซีฤดูกาลนี้นี่ถือว่ามาสวยมากนะพวกเขาพลาดท่าให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นแค่ทีมเดียวในนัดเปิดฤดูกาลนะครับนอกนั้นนี่ ไม่มีเลยนะฮะไม่พลาดเลยส่วนใหญ่จะชนะด้วยซ้ำไปแตกต่างจากแอสตันวิลล่าครับที่เกมเยือนนี่แย่มากนะ3เกมหลังสุดแพ้รวดทุกเกมนะครับแต่ดีหน่อยครับตรงที่วันนี้เนี่ยสภาพความพร้อมของวิลล่าถือว่าใช้ได้นะครับก็ไม่มีเป็นแค่ยาคอบรันซี่เป็นแค่รายเดียวนะครับที่เจ็บ hamstring กับทางด้านของอัมบดูโอนาน่าที่อาจจะต้องรอเช็คฟิตเป็นแค่เท่านั้นเองนะครับขณะที่เชลซีก็ช่วงหลังนี่ตัวเจ็บก็ถือว่าไม่ค่อยมีเลยนะครับนอกจากรีซเจมเป็นแค่รายเดียวแหละนะที่ผมมองว่าเป็นตัวหลักนะครับคู่นี้บิ๊กแมตช์ผมขอ line up สักนิดนึงแล้วกันนะเชลซีเจ้าถิ่นนะครับของเอนโซ มาเรสกาครับ 4-2-3-1 นะผู้รักษาประตูเป็นซันเชสครับเซนฮาร์เป็นเวลลี่โฟฟาน่ากับลุยส์โควิลแบ็คขวามาโลกุสโตแบ็คซ้ายคูคูเรย่า กลางรับคู่เป็นมาเซสไซเซโดกับโรเมโอลาเวีย กลางรุก 3 ตัวครับเป็นมาดูเอเก้โคพาเมอร์แล้วก็เปโดเนโตนะครับส่วนหน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันขณะที่ทีมเยือนของไดเมรี่ครับวันนี้ 4-4-1-1 ครับผู้รักษาประตูเอมิเลียโนมาร์ติเนสเซนฮาพอร์ตเรสกับดิโก้คาร์ลอสแบ็กซ้ายลูกาดีแบ็กขวาเอสตรีกองซ่าครับกลาง 4 ตัวนะครับผมฝั่งขวาเป็นเลออนไบยี่ฝั่งซ้ายเป็นมอร์แกนโรเจอร์ตรงกลางครับเป็นยูริเทเลมองกับปูปากากามาร่าหน้าต่ำเป็นจอห์นแม็กกินและหน้าเป้าเป็นโอเล่วัตกินนะครับโดยคู่นี้ผมบอกก่อนเลยว่าผมชอบเชลซีนะคือที่ผ่านๆมาช่วงฤดูกาลก่อนที่เชลซีฟอร์มไม่ค่อยดีเนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวผู้เล่นเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะครับรวมถึงช่วงต้นฤดูกาลด้วยแต่ณจุดๆนี้ครับเชลซีที่มี squad ทีมใหญ่แบบผมว่าใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกที่ซ้ำณขณะนี้นะฮะ40 กว่าคนเนี่ย สภาพทีมพร้อมขนาดนี้เนี่ยมันมี choice ให้ทางด้านของมาเรสกาเนี่ยเลือกเยอะมากๆครับจัดทีมได้หลากหลายแล้วก็สามารถเล่นได้หลายแท็กติกประกอบกับวันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับซึ่งฤดูกาลนี้แข็งแกร่งจริงๆนะฟอร์มในบ้านเชลซีถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเจอกับวิลล่าในช่วงที่ฟอร์มก็ไม่ได้เปรี้ยงปร้างเหมือนฤดูกาลที่แล้วอ่ะผมว่ามีโอกาสสูงเลยนะที่เก็บ3คะแนนได้นะครับแล้วเกมในบ้านเชลซีที่ว่าดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดีเปล่าๆนะมันดีมากๆนะครับผมคือเกมในลีกนะพวกเขานี่เก็บ clean sheet ได้แทบจะทุกเกมเลยทีเดียวนะพูดถึงเกมในบ้านนะครับผมว่าวิลล่าวันนี้ไม่น่าสู้ได้นะดูแล้วน่าจะแพ้นะครับอาจจะไม่แพ้เละครับ 1-0 2-0 อะไรแบบเนี้ยแต่ว่า rate อัตราต่อรองเปิดมามันไม่แพงครับครึ่งควบลูกคู่นี้ในมุมการลงทุนผมว่าอยู่เชลซีเนี่ยมีลุ้นกว่าเยอะนะครับก็ใส่ไปเชลซีเจ้าถิ่นละกันนะน่าจะจบประมาณไม่ 1-0 ก็ 2-0 นะครับคู่นี้แนะนำถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านอย่าสวนนะผมว่ามีเสียวนะบอกเลยสำหรับใครที่จะลงทุนวิลล่านะครับอยู่เชลซีดีกว่านะครับ คู่ถัดมานะครับเตะพร้อมกันนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนยูเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตันครับเจ้าถิ่นผีแดงครับตอนนี้อยู่กลางตารางครับค่อนล่างด้วยอันดับ 13ฮะ12 นัดมี 16 คะแนนยิงได้เสียเท่ากันที่ 13 ลูกนะครับขณะที่ทางฝั่งของเอเวอร์ตันครับ12 นัดมี 11 คะแนนยิง 10 เสีย 7 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 7 ลูกซึ่งเอเวอร์ตันผลงานช่วงหลังก็เริ่มจะเหนียวขึ้นมานะครับแต่ก็ยังไม่ชนะใครเลยนะในช่วง 4 เกมหลังสุดครับเสมอไปถึง 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับโดย 3 เกมหลังสุดเนี่ยยังไม่สามารถทำประตูคู่แข่งได้เลยอีกด้วยครับมีปัญหาในเรื่องเกมรุกนะครับทางฝั่งเอเวอร์ตันขณะที่แมนยูครับ5นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 3 เสมอ 2 นะครับผมก็พวกเขาเนี่ยได้โค้ชคนใหม่แล้วนะอย่างรูเบนอโมริมเข้ามาคุมทีมแล้วนะครับผลงานก็ถือว่ายังต้องรอดูนะเสมอ 1 ชนะ 1 นะครับภูมิไป 2 นัดละแต่ถ้าพูดถึง head to head การเจอกันของทั้งคู่นี่โอ้โหแมนยูดูดีกว่าเยอะครับฤดูกาลก่อนก็ชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนแถมไม่เสียประตูอีกด้วยนะครับแล้วก็เจอกันเนี่ย5 นัดหลังสุดนะครับเป็นแมนยูที่เก็บชัยชนะได้แบบ 100% เต็มแล้ววันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างพร้อมนะครับมีปัญหาแค่เกมรับแหละวิกตอร์ลินเดเลิฟกับโยโรเนี่ยเจ็บแน่นอนนะครับขณะที่จอห์นนี่อีแวนกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องรอเช็คฟิตตัวที่มีปัญหาทั้ง 4 ตัวคือแผงเกมรับทั้งหมดนะครับส่วนฝั่งของเอเวอร์ตันครับวันนี้เนี่ยต้องรอเช็คทางด้านของเซมุสโคแมนนะว่าจะกลับมาลงสนามได้หรือเปล่าส่วนตัวที่เจ็บลงไม่ได้ก็ตัวเดิมๆนะครับอาร์มันโดโบรยาเจมส์การ์เนอร์แล้วก็ดาวรุ่งอย่างเชอร์มิตี้นะครับผมก็ภาพรวมผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะสำหรับเอเวอร์ตันอ่ะคู่นี้ขอ line up อีกคู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมทีมเยือนเอเวอร์ตันของชอนไดนะครับวันนี้ 4-4-1-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นพิกฟอร์ด เซนาเป็นยารอบเบรดเวดครับกับทาคอฟสกี้แบ็กซ้ายมิกเตอรี่มิโกเลนโกแบ็กขวาเป็นแอชลีย์ยังครับแผงกลาง 4 ตัวนะครับผมขวาเป็นลินสตอมฝั่งซ้ายเป็นทางด้านของเอนเดียตรงกลางเป็นทางด้านของอีดิซ่ากานาเกกับอับดุลไลดูกุเร่นะครับหน้าต่ำเป็นเดอะไวท์แม็กนิวแล้วก็หน้าเป้าเป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวินส่วนฝั่งแมนยูครับรูเบนอโมริมครับวันนี้ใช้ระบบ 3-4-2-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นอันเดรโอนาน่าเซนฮาเป็นมาไทเดลิชลิซานโดมาติเนสแล้วก็นุแซมมาซาราอุยครับกลาง 4 ตัวนะครับผมฝั่งขวาเป็นอามาดิโอโลฝั่งซ้ายเป็นเดียโกดาโลตรงกลางเป็นคาเซมิโร่กับคอปปี้ไมนูครับกลางลูก2ตัวครับเป็นทางด้านของบรูโน่เฟรนันส์กับอเลซานโดรกานาโชแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ดนะฮะซึ่งคู่นี้ผมขอพูดสั้นๆเลยว่าบอลแพ้ทางนะครับเอเวอร์ตันเจอแมนยูเนี่ยช่วงประมาณสัก 3-4 ฤดูกาลหลังเนี่ยผลงานไม่ดีเอาซะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันและผลงานนะรวมถึงรูปเกมด้วยสู้ไม่ได้จริงๆครับอีกทั้งแมนยูเนี่ยได้กุนซือใหม่อย่างรูเบนอโมริมเข้ามาคุมทีมแล้วเนี่ยเรื่องแท็กติกเรื่องรูปแบบการเล่นต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปครับเดาทางยากแน่นอนสำหรับเอเวอร์ตันประกอบกับฟอร์มช่วงหลังของแมนยูเนี่ยผมว่าก็ดีต่อเนื่องมาตั้งแต่รูฟนิสเตอรอยเนี่ยคุมบังเหียนชั่วคราวก่อนจนมาถึงรูเบนอโมริมแล้วนะครับผมว่าแรงเฉื่อยตรงนี้น่าจะยังมีอยู่นะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยดังนั้นเอเวอร์ตันดูแล้วไม่น่าจะรอดกลับไปได้นะครับยังไง3แต้มอยู่ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นแน่นอนอยู่ที่ว่าจะมากี่เมล็ดเท่านั้นนะครับและถ้าพูดถึงเรื่องสถิติคุณลองไปดูนะเกมเยือนของเอเวอร์ตันครับที่บุกมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแห่งนี้ถ้านับแค่เฉพาะในพรีเมียร์ลีกอย่างเดียว31นัดหลังสุดนะครับผมชนะ1เสมอ8แพ้22ครับถ้าเกิดไอ้1เกมเอเวอร์ตันเนี่ยมันจะมาชนะในเกมนี้ก็ถือว่าคราวซวยไปแล้วกันนะคู่นี้ผมขอเชียร์แมนยูราคาต่อ1ลูกถ้วนนะครับก็น่าจะอย่างน้อยไม่เจ้าก็เจียละกันนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งที่เตะพร้อมกันรอบ 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับผมท็อตแนมสเปอร์เปิดบ้านเจอกับฟูลแลมครับเจ้าถิ่นตาไก่เนี่ยอยู่นัดที่8นะครับ12นัดมี19คะแนนยิง27เสีย13ประตูได้เสียบวก14ส่วนฟูลแลมครับอยู่นัดที่12นะฮะ12นัดมี18คะแนนยิงได้เสียเท่ากันที่17ลูกนะครับผมจริงๆช่วงหลังฟูลแลมเนี่ยถือว่าฟอร์มกระเตื้องขึ้นมาเยอะถ้าเทียบกับช่วงต้นฤดูกาลนะครับผม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับเพียงแต่ว่าเกมล่าสุดนี่แพ้วูฟเละเทะไปหน่อยเนาะส่วนฝั่งของสเปอร์ครับฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะฮะ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2เหมือนกันแต่ถ้าเทียบกับทีมในเกรดระดับสเปอร์ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างจะออกเป็นทางแนวสวิงสวิงนะฮะแต่ยังดีหน่อยนะว่าคู่นี้เนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่มักจะบ้านใครบ้านมันนะครับและภาพรวมเนี่ยสเปอร์ก็อย่าง head to head ดูดีกว่าอีกด้วยนะฮะแต่ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของสภาพความพร้อมครับเจ้าถิ่นเนี่ยไม่มีทั้งโรดิโก้เบนทันคูนะครับแล้วก็ทางด้านของมิกกี้ฟานเดอร์เฟนอันนี้เป็น2เกมรับตัวหลักของทีมเลยและเกมรุกอย่างริชาร์ลิซอนก็ยังไม่พร้อมลงสนามอีกเช่นกันนะครับผู้รักษาประตูอย่างกิโยโมวิคาริโอนะฮะโกมือหนึ่งของทีมครับวันนี้ก็ยืนยันแล้วว่าเจ็บนะครับกระดูกข้อเท้าหักน่าจะหยุดยาวอย่างน้อยน่าจะมี 3-4 เดือนนะครับคริสเตียนโรเมโรเซนเตอร์ฮาฟทีมชาติอาร์เจนตินาก็อาจจะต้องรอเช็คฟิตอีกด้วยมีปัญหาเยอะครับในส่วนเกมรับเลยทั้งผู้รักษาประตูแล้วก็ทั้งแผงกองหลังนะฮะวันนี้ก็น่าจะได้เห็นคู่เซนเตอร์ฮาฟอย่างราดูดากูซินกับเบนเดวิสเนี่ยลงสนามแน่ๆแล้วก็ผู้รักษาประตูก็จะใช้เป็นทางด้านของเฟรเซอร์ฟอสเตอร์นะครับที่นานๆจะได้ลงทีนะแต่ข้อดีคือเกมรุกเนี่ยยังถือว่าอยู่กันครบนะครับทั้งโดมินิกโซลันกี้ทั้งซองเฮงมินแล้วก็ ดีเยนคูลูเซฟกี้นะครับเจมส์แมดิสันอะไรพวกนี้อยู่กันครบแผงเกมกลางรับอย่างอีบิสุมากับปาปซาก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับเอาเป็นว่ามีปัญหาแค่แผงกองหลังผู้รักษาประตูนั่นแหละนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยขณะที่ฟูลแลมนะสภาพทีมถือว่าโอเคครับนอกเหนือจากกองหลังอย่างโยอาคิมแอเดอร์เซนนะครับอันนี้กองหลังตัวหลักของทีมวันนี้เนี่ยเจ็บนะครับลงสนามไม่ได้มีการมาเจ็บที่น่องนะฮะส่วนที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเกมรับอย่างอิซาดีออฟแล้วก็เคนนี่เตเต้พร้อมลงสนามส่วนตัวทำเกมขับเคลื่อนเกมอย่างอเรสเปเรราเอมิลสมิธโรอะไรพวกนี้ราอูลกิมิเนสแฮร์รี่วิลสันพวกนี้ก็พร้อมลงสนามได้ทั้งหมดนะครับก็ดูแล้วคู่นี้น่าจะสนุกนะครับเนื่องจากว่าฟูลแลมเองเนี่ยมีสภาพทีมที่ค่อนข้างพร้อมมากกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นและถึงแม้ว่าสถิติโดยรวมจะสู้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปได้นะครับและออกไปทางบ้านใครบ้านมันด้วยแล้ววันนี้เล่นบ้านสเปอร์ตามหลักสเปอร์คงต้องเก็บ3คะแนนได้แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่สเปอร์เนี่ยไม่มีในฤดูกาลนี้นะครับคือเรื่องของความสม่ำเสมอซึ่งฟูลแลมเองก็ไม่สม่ำเสมอเช่นกันคู่เนี่ยบอกตรงเลยว่าดูสนุกแต่ค่อนข้างจะคาดการณ์ลำบากอย่างไรก็ตามนะครับคือผมมองว่าช่วงหลังเองเนี่ยสเปอร์พวกเขาไม่ได้อยู่ในจุดที่พีคแล้วนะในเรื่องของเกมรุกไม่ได้ดุดันเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วฟูลแลมเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เหนียวใช้ได้เวลาต้องมาเล่นเกมเยือนและอีกข้อหนึ่งเลยคือเกมนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับมันสู้กันเต็มที่มันสู้กันสนุกครับแล้วก็ฟูลแลมเองก็เดินทางไม่ไกลด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยก็เสียเปรียบเป็นแค่เรื่องของกองเชียร์เท่านั้นนะเรื่องการเดินทางเนี่ยมันไม่ได้เหนื่อยอะไรครับคู่นี้เปิดมาครึ่งควบลูกเจ้าถิ่นต่อผมขอเลือกรองฟูลแลมนะผมว่ามุมเสมอถือว่ามีไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะค่อนข้างเหนียวนะครับแล้วก็เกมรุกก็มีประสิทธิภาพด้วยถ้าเกิดสเปอร์โดนเจาะสักลูกหนึ่งผมว่าก็ดูแล้วน่าจะเจ๊งนะฮะผมเอาว่าคู่นี้ไว้ใจทางฝั่งทีมเยือนฟูลแลมนะครับเลือกรองราคาครึ่งควบลูกครับส่วนคู่บิ๊กแมตช์ครับในรอบ5ทุ่มตรงครับไปที่แอนฟิลด์นะลิเวอร์พูลวันนี้เปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับปัจจุบันเนี่ยเป็นจ่าฝูงนะลิเวอร์พูล12 นัดเนี่ยมี31คะแนนยิง24เสีย18นะครับประตูได้เสียบวกอยู่16ลูกส่วนทางฝั่งแมนซิตี้อยู่ที่4นะครับ12นัด23คะแนนครับยิง22เสีย17ประตูได้เสียบวกอยู่5ลูกวันนี้ผลแพ้ชนะเนี่ยไม่มีผลนะยังไงซะลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะยังเป็นจ่าฝูงต่อไปนะครับแต่แมนซิตี้เนี่ยนะคือต้องการ3คะแนนเพื่อที่จะแซงขึ้นมาเป็นรองจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับแถมไอ้2ทีมด้านล่างอย่างเชลซีกับฟอเรสต์เนี่ยพร้อมแซงอยู่ตลอดนะดังนั้นวันนี้อาจจะต้องเอาหน่อยละกันแต่ฟอร์มช่วงหลังผมว่าหลายๆคนทราบแล้วล่ะว่ามันสวนทางจริงๆนะครับแมนซิตี้เนี่ยถึงณจุดนี้พวกเขาไม่ชนะใครมาแล้ว6เกมติดต่อกันนะครับแถมเป็นการแพ้ไปถึง5เพิ่งจะเสมอในเกมล่าสุดนี่เองที่เสมอกับเฟเยนูร์ดในฟุตบอลยุโรปนะฮะในบ้านตัวเองด้วย3-3นะครับทั้งที่นำไปก่อนทั้ง 2-0 นะก็แปลกเหมือนกันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะกับลูกทีมของเป๊ปนะครับแล้วพอคุณมาดูลิเวอร์พูลครับ5นัดหลังสุดชนะรวดนะฮะแล้วก็ ถึงณขณะนี้เนี่ยไร้พ่ายต่อคู่แข่งเนี่ย10 กว่าเกมแล้วนะครับนับตั้งแต่ที่พวกเขาแพ้ฟอเรสต์เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยพวกเขามีเสมอแค่เกมเดียวครับที่เหลือคือชนะทั้งหมดนะฮะส่วนเรื่องการเจอกันเนี่ยค่อนข้างสูสีฤดูกาลก่อนก็เสมอกันทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับส่วนแมตช์อื่นๆนี่ก็ส่วนใหญ่ออกในทรงแบบบ้านใครบ้านมันนะฮะเล่นบ้านใครทีมนั้นชนะอะไรแบบนี้ส่วนสภาพความพร้อมตัวผู้เล่นวันนี้ครับลิเวอร์พูลตัวเจ็บเดิมทั้งหมดครับอาริซงเบเกอร์เฟเดริโกเคียซ่าอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับผมคอนสแตนตินอสซีมีคาสนะฮะส่วนใหญ่ก็ เป็นในส่วนของเกมรับนะครับผมผู้รักษาประตูอะไรแบบนี้ส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ครับออสการ์บ๊อบมาโตโควาซิชแล้วก็โรดี้ครับก็หนักไปทางแผงกองกลางนะที่หายไปขณะที่เจเรมี่โดกูนะครับกับจอห์นสโตนอาจจะต้องรอเช็คฟิตสักนิดหนึ่งคู่นี้บิ๊กแบทขอไปดู line up สักหน่อยนะครับทางฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ครับของเป๊ปนะฮะ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเอเดอร์ซอนเซนฮาเป็นมานูเอลอาคันยี่กับรูเบนดีแอสแบ็คขวาคายวอลเกอร์แบ็คซ้ายยอสโกกอร์ดิออลกลางรับเป็นอิคายกูโดกันกับทางด้านของริโก้ลูอิสแผงกลาง3ตัวครับนำทัพโดยเควินเดบรอยฟิลโฟเดนแล้วก็เบอร์นาโดซิวาส่วนหน้าเป้าก็เป็นเออร์ลิงบราวฮาแลนด์นะครับนี่ถือว่าชุดใหญ่เลยนะส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลครับของอาร์เน่สล็อตวันนี้ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูเป็นเคเลเฮอร์เซดาเป็นทางด้านของโกเมสจับคู่กับฟันไดครับแบ็คขวาเป็นเทรนต์เอเซนโนแบ็คซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันกลาง3ตัวเป็นเคอร์ติสโจนนะครับผมกาเวนแบชแล้วก็อเล็กซิสแบ็กอลิสเตอร์ครับสามเกมรุกเป็นโมซาร่าหลุยส์ดีแอสแล้วก็โคดี้กักโปต้องบอกก่อนนะว่าแผนเกมรุกลิเวอร์พูลปรับได้เยอะนะถ้าเกิดนูนเยสลงมาก็เล่นอีกแบบหนึ่งคือมันมีความหลากหลายในการโจมตีครับมันทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยทำประตูได้ทุกเกมเลยนะในช่วงประมาณ 15-16 นัดหลังสุดที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันอันนี้พูดถึงรวมทุกรายการเลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยฟอร์มแมนซิตี้ก็อย่างที่เห็นกันนะผมว่าพร้อมจะเสียประตูได้เสมอครับนักเตะหลายๆคนโดยเฉพาะไอ้ตัวหลักของทีมเนี่ยมันอยู่ในจุดที่แบบมันไม่ใช่ช่วง peak แล้วก็สูญเสียความมั่นใจครับฮาแลนด์ที่เคยยิงได้เยอะก็ยิงแทบไม่ได้เควินเดบรอยที่เคยเป็นตัวความหวังเนี่ยก็ ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับคืออาจจะด้วยความที่ว่าหลายๆคนเนี่ย30 กว่ากันหมดแล้วนะต่างกับลิเวอร์พูลครับที่ยังมีตัวสดคอยสอดแทรกนะครับผมคอยช่วยสนับสนุนผู้เล่น senior ที่อายุ30 กว่าๆแล้วแถมวันนี้เล่นแอนฟิลด์ด้วยผมพูดตรงนะมันเป็นช่วงที่แมนซิตี้เนี่ยคือแบบมันไม่มีความมั่นใจเลยและอาร์เนสล็อตเองก็คงรู้ครับช่วงนี้ถ้าทุบได้ต้องทุบนะเพราะแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยก็หลายๆฤดูกาลมีบทเรียนให้ได้จดจำอยู่แล้ววันนี้เป็นจังหวะดีที่ต้องทุบให้จมดินครับอาร์เนสล็อตผมว่าวันนี้พวกเขาคงมาเล่นเพื่อจะชนะต้อง3แต้มเท่านั้นและผมในฐานะแฟนเดอะคอปก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเก็บ3แต้มได้อัตราต่อรองเปิดมาไม่แพงด้วยถ้าน่าลงทุนนะราคาปอครับผมคู่นี้อัดลิเวอร์พูลไม่ได้เลยนะฮะเต็มที่อย่างแย่ที่สุดแบบประสบสุดๆคือเสียครึ่งไม่แพ้คาบ้านแน่นอนนะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่น่าเสียนะคู่นี้น่าจะบวกนะฮะดูแลเก็บ3แต้มได้แน่ๆ 2-0 จบไปนะครับหรือถ้าใครไม่เชื่อลองสวนแมนซิตี้ดูก็ได้นะถ้าไม่กลัวเจ็บนะครับอ่ะลองดูแล้วกัน ครบถ้วนนะ4คู่ในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคราวนี้ไปดูทางฝั่งสเปนมี1คู่นะที่หยิบมาคุยรอบ 4 ทุ่ม 15ครับผมมาดริดวันนี้เปิดเบอร์นาบิวเจอกับเกตาเฟ่นะครับทางฝั่งราชันชุดขาวตอนนี้อยู่ที่3ครับ13นัดมี30คะแนนยิง28เสีย11นะครับประตูได้เสียบวกอยู่17ลูกก็ตามหลังจากฝูงบาซ่าเป็นแค่4แต้มเท่านั้นแต่แข่งน้อยกว่าถึง2เกมนะครับเพราะฉะนั้นมาดริดเนี่ยโอกาสคว้าแชมป์เนี่ยยังถือว่าเปิดกว้างนะครับส่วนทางฝั่งเกตาเฟ่นี่อยู่ปิ่มๆเลยนะพวกเขารั้งอยู่ที่17นะครับ14นัดมี13คะแนนยิง10เสีย11ประตูได้เสียบวกอยู่1ลูกนะครับเป็นเอกลักษณ์ของทางฝั่งเกตาเฟ่เลยนะยิงน้อยเสียน้อยนะครับแต่ช่วงหลังนี่ถือว่าฟอร์มดีนะชนะมา2เกมรวดแล้วนะครับผมทั้งฟุตบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยหลังจากที่ก่อนหน้านั้นพวกเขาไม่ชนะใครมาติดต่อกันถึง5เกมเลยทีเดียวขณะที่มาดริดเนี่ยโอ้ช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีนะสะดุดเยอะเลยทีเดียวเกมล่าสุดก็เพิ่งโดนลิเวอร์พูลกดไป 0-2 นะครับแต่ถ้าพูดถึงเกมลีกเนี่ยพวกเขาชนะมา2เกมติดต่อกันแล้วเช่นกันนะครับเหนือเลกาเนส 3-0 แล้วก็เปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าไปได้ 4-0 ต้องยอมรับว่ายังไงซะเกมที่เบอร์นาบิวเนี่ยยังคงน่ากลัวอยู่เสมอนะครับส่วนการเจอกันของทั้งคู่เมื่อฤดูกาลก่อนมาดริดก็ทำได้ดีกว่าเก็บได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะฮะ 2-0 เกมเยือน 2-1 เกมเหย้าแล้วก็ 5 นัดหลังสุดที่เจอกันก็เป็นทางด้านของมาดริดที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมดแบบ 100% เต็มเรื่อง head to head ต้องบอกเลยสู้กันไม่ได้นะครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้เนี่ยทางฝั่งมาดริดก็ถือว่า ตัวเจ็บมันเหมือนเดิมนะก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมสำหรับเกมรุกที่ขาดหายไปรวมถึงเอโดโดคามาวิงกาด้วยส่วนในรายของโรดิโก้ต้องรอเช็คฟิตนะครับขณะที่แผงเกมรับครับวันนี้จะไม่มีแน่ๆคือดาวิดอาราบาแล้วก็เอแดนมิลิเตานะครับ2กองหลังตัวหลักชัวอาเมนี่ที่ก็ต้องรอเช็คฟิตด้วยช่วงนี้ก็คงต้องปวดหัวซะหน่อยนะสำหรับทางฝั่งของอันเชลอตตินะครับนี่ยังดีนะมาดริดเนี่ยเป็นทีมใหญ่นะครับทีมรวยครับตัวผู้เล่นมันเลยทดแทนกันได้เยอะนะครับผม เกมรับก็ยังมีอันโตนิโอ รูดิเกอร์เนี่ยคุมทัพอยู่นะครับผมขณะที่แผงกองกลางเนี่ยมีลูก้าโมดริชซึ่งวันนี้น่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงนะครับเล่นร่วมกับจูบิลลิงแฮมแล้วก็เฟเดริโกบาเบเด้แน่ๆแต่หน้าเป้าเนี่ยผมว่าอาจจะลดความน่ากลัวลงไปเยอะนะเพราะว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยจะไม่ได้คู่กับจูเนียร์นะครับผมวันนี้น่าจะยิงคู่กับไบรฮิม ดีแอสนะฮะซึ่งตัวเนี้ยดูแล้วเหมือนจะ drop นะถ้าเทียบกับหลายๆตัวในบัดดิตครับแต่เอาตรงๆไม่กระจอกนะนี่กองหน้าทีมชาติโมร็อกโกชุดใหญ่นะฮะเนี่ยขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนเกตาเฟ่นะครับวันนี้ขาดแน่ๆคือกองหน้าตัวหลักเลยเบอร์ตุกยูดิริมนะครับผมกองหน้าทีมชาติ ตุรกีนะครับที่สะสมใบเหลืองครบโควต้าเรียบร้อยวันนี้ก็ติดโทษแบนลงสนามไม่ได้ตามระเบียบนะครับนอกจากนี้แล้วกองหลังอย่างเจเน่ก็ติดโทษแบนอีกเช่นกันนะกองหลังทีมชาติโตโกนะครับสะสมใบเหลืองครบ5ใบละบอค่ามายอราวันนี้ก็เจ็บอีกด้วยนะครับผมดังนั้นวันนี้กองหน้าก็คงจะใช้อัลวาโร โรดริเกสเนี่ยลงสนามไปนะครับขณะที่เซนเตอร์ฮาฟก็จะเป็นทางด้านของ โดมิงโก ดูอาเต้นะฮะจับคู่กับทางด้านของโอมาอัลเดเรเต้ส่วนตัว playmaker อย่างลุยส์มิล่าวันนี้ก็พร้อมลงสนามได้เช่นกันนะครับสภาพทีมโดยรวมจริงๆเอาตรงๆนะผมว่าตัวเจ็บถ้าคำนวณสัดส่วนก็ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดพูดถึงคุณภาพนักเตะแล้วก็การที่มาดริดได้เล่นในบ้านรวมถึงฟอร์มการเล่นในช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่ามาดริดเนี่ยดูแล้วห่างชั้นกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวรวมถึง head to head ที่มาดริดก็ดูดีกว่ามากมายมหาศาลจริงๆซึ่งเกมนี้มาดริดแพ้ไปเนี่ยครับคือไปดูครับมันเป็นรายการใหญ่แล้วก็เจอทีมใหญ่ทั้งนั้นครับคือถ้าเกิดเจอทีมระดับเกตาเฟ่ระดับล่างๆลงมาเนี่ยมาดริดตบคว่ำหมดแหละแล้วนี่เล่นในเบอร์นาบิวด้วยครับแน่นอนแหละเกตาเฟ่คงไม่มีปัญญายิงมาดริดครับตั้งรับแน่นๆแล้วก็รอสวนกลับหรือไม่ก็ลุ้นเก็บ1แต้มกลับไปแต่พูดตรงๆก็ยากครับมาดริดเนี่ยช่วงหลังฟอร์มไม่ค่อยดีวันนี้น่าจะต้องเอาจริงเอาจังนิดนึงแล้วถ้าเกิดมันนำ 1-0 เร็วเนี่ยไอ้ลูก2ลูก3เนี่ยมันจะตามมาไงผมมองว่าอย่างนั้นนะครับก็ภาวนาให้ยิงให้ได้แล้วกันให้ได้ภายในครึ่งแรกอ่ะคู่นี้เลือกต่อมาดริดไปนะครับต่อแพงนิดนึงลูกครึ่งแต่ผมว่าถ้าลูก1มาลูก2ไม่น่าจะยากนะครับ แต่คู่สุดท้ายรอบดึกนะครับเที่ยงคืนตรงไปที่กันโชซีเรียไอตาลีนะฮะฟิออเปิดบ้านเจอกับอินเตอร์โอ้อันนี้คู่บิ๊กแมตช์น่าดูจัดเลยนะทั้ง2ทีมอันดับติดกันเลยนะครับแล้วก็แต้มเท่ากันด้วยต่างแค่ประตูได้เสียเท่านั้นเองเจ้าถิ่นฟิอออยู่ที่4ครับ13นัด28คะแนนครับยิง27เสีย10ประตูได้เสียบวก17ขณะที่อินเตอร์อยู่อันดับ3ครับผลงานเป็นกันเป๊ะแต่ว่ายิงได้31เสีย14ประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่17ลูกโอ้เท่ากันกับฟิออเลยนะครับแต่ว่าอินเตอร์เนี่ยยิงประตูได้มากกว่าก็เลยอยู่อันดับที่3นะฮะแล้วผลงานก็ดีด้วยกันทั้งคู่ในช่วงหลังๆนะครับทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยถึงณจุดนี้พวกเขาเนี่ยไร้พ่ายมาเนี่ย10กว่าเกมแล้วนะครับผมแพ้ล่าสุดตั้งแต่เอซีมิลานช่วงกลางเดือนกันยาแล้วก็ไม่เคยแพ้ใครอีกเลยครับมีแต่ชนะกันเสมอเสมอน้อยด้วยแค่2เกมชนะเป็น10เลยครับขณะที่ฟิออช่วงหลังฟอร์มดีดีเหลือเกินนะ3เกมล่าสุดชนะรวดเลยนะฮะ5นัดหลังสุดชนะ4แพ้1ไอเกมที่แพ้เนี่ยไม่ใช่เกมลีกครับเป็นคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งฟิออเนี่ยเอาชุดสำรองลงไปนะเพราะฉะนั้นวัดอะไรไม่ได้เลยนะครับถ้าตัดแมตช์นี้ออกไปถึงณขณะนี้ฟิออเล่นมาในฤดูกาลนี้เนี่ยมีแพ้ให้กับแอตแลนตาเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นเองนะครับที่เหลือเนี่ยโอ้โหชนะเยอะมากๆครับฟอร์มโคตรดีนี่ลุ้นแชมป์ได้เลยนะผมบอกเลยแล้วตัวเจ็บวันนี้จริงจังเลยนะมีแค่กองกลางทีมชาติโมร็อกโกอย่างอาเมียริชาร์ดสันเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งถ้าถามว่าใช้ตัวหลักไหมก็ต้องตอบเลยว่าไม่นะเพราะเพิ่งซื้อมาฤดูกาลนี้จากแรมนะครับผมยังไม่ได้แบบเข้าที่เข้าทางกับทีมสักเท่าไหร่วันนี้ฟิออ full team เลยครับไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตกุดบุนซันและมอยซี่คีนนะครับผม2ตัวหลักในเกมรุกครับขณะที่ตรงกลางก็มีดานิโลคาตาดีกับทางด้านของยาซินอัตลี่ครับคอยคุมจังหวะเกมอยู่โรบินโกเซนเองก็พร้อมลงสนามด้วยเช่นกันนะครับผู้รักษาประตูอย่างเทราเชโน่เนี่ยช่วงนี้ก็ฟอร์มดีมากๆโอ้ดูไปดูมาบอกเลยอินเตอร์มิลานวันนี้บุกมาเยือนไม่ง่ายเลยนะครับแต่อินเตอร์ก็คืออินเตอร์นะแล้ววันนี้เนี่ยตัวเจ็บไม่ใช่ตัวหลักด้วยนะก็หลักๆเนี่ยเบนจามินปาวานั่นแหละครับที่ยังคงเจ็บอยู่แล้วก็มีเช็คฟิตอีก 2-3 ตัวซึ่งก็ไม่ใช่ตัวหลักนะครับผมซึ่งแน่นอนแหละวันนี้อินเตอร์มิลานครับชุดใหญ่ไฟกระพริบโดยเฉพาะแผงกองกลาง5ตัวครับอยู่กันครบเลยนะทั้งฝั่งซ้ายดีมาโก้ ฝั่งขวามาเตโอดาเมียน 3 ตัวกลางนิโกบาเรล่า อาคันชาโดกลู แล้วก็เฮริกมาคีตายานนะครับ คู่หน้าก็เป็นมาคุสตูรามกับลาตูโรมาติเนส โอ้ ครบเครื่องจริงๆฮะ อินเตอร์มิลานก็ full team ครับ วันนี้สนุกเลย ใครนอนดึกได้แนะนำให้หาดูทางช่องทางธรรมชาติได้เลยนะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นตัววัดเลยว่าทีมที่แบบฟอร์มแกร่งสม่ำเสมอในยุคทศวรรษหลังเนี่ย อย่างอินเตอร์มิลานครับ มาเจอกับฟิออเรนติน่าที่ช่วงนี้เนี่ยโอ้ฟอร์มดีเกินห้ามใจซะเหลือเกินเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่าและเล่นบ้านฟิออด้วยครับ ซึ่งแน่นอนแหละถ้าเกิดเป็น2 head to head อินเตอร์มิลานเนี่ยก็ภาพรวมจะดูดีกว่านะครับ แต่ช่วงหลังฟิออเล่นดีเหลือเกิน แล้วก็เล่นในบ้านด้วยอ่ะผมว่าในมุมของผมนะ คือผมมองว่าคู่นี้มันเล่นกันสูสีมากๆครับ ถ้าฟิอออยู่ในช่วงขาขึ้นเนี่ยเจออินเตอร์เนี่ยสู้ได้แน่นอน แล้วเดี๋ยวอินเตอร์เนี่ยต้องมีเกมกลางสัปดาห์ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเสมอฟิออผมมองว่าไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับ เพราะว่าพวกเขาก็จะยังไม่เสียอันดับ 3 ให้กับฟิอออยู่ดี แต่ผมเชื่อเหลือเกินนะว่ากุนซือของทั้งสองทีมเนี่ยไม่ได้กะมาเสมอครับกะเก็บ3คะแนนได้ทั้งคู่อ่ะอินเตอร์มิลานก็อยากเก็บ3แต้มนะ พวกเขาเป็นทีมใหญ่แล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วย ขณะที่ฟิออเองเนี่ยก็อยากเก็บ3แต้มได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นเหมือนการปาดหน้าอินเตอร์ขึ้นมาอยู่อันดับ3เลย แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาฟอร์มดีครับ มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งในไม่กี่ช่วงที่สามารถสู้กับอินเตอร์ได้แบบสูสีแน่ๆ วันนี้บอล3หน้าครับมุมเสมอถือว่าสูง เปิดมาต่อครึ่งลูกสำหรับทางฝั่งทีมเยือน คู่นี้เนี่ยน่าจะเสียงแตกนะ ผมขอเลือกไปอยู่ทางฝั่งฟิออเจ้าถิ่นละกัน ผมว่าจบเสมอนะ แล้วก็กินเต็มไปเต็มๆนะครับ มุมฟิออชนะก็ถือว่ามีไม่ใช่น้อยนะ ผมบอกไปก่อนเลย เพราะฉะนั้นคู่นี้ใครอยู่เฉยได้ก็อยู่เฉย แต่ถ้าอยู่เฉยไม่ได้คันไม้คันมือ มามั่วมหาการด้วยกันทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ รองราคาครึ่งลูกฮะจัดไป เรียบร้อยนะครับ6คู่ในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวพาทวนอีกรอบนึงนะครับ4คู่จากพรีเมียร์ลีกนะครับ คู่แรกเนี่ยผมให้อยู่ต่อเชลซีครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 2 อยู่ต่อแมนยู1ลูกถ้วนครับ คู่ที่ 3 อยู่รองฟูแล่มราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 4 อยู่ต่อลิเวอร์พูลราคาปอปอแล้วก็ฟุตบอลอิตาลีกับสเปนอย่างละคู่นะครับ ผมให้อยู่ต่อมาดริดครับราคาลูกครึ่ง ตามด้วยรองฟิออเรนติน่าราคาครึ่งลูกนะครับ แล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันด้วยนะ 3 คู่วันนี้ทวนอีกรอบนะครับมาดริดเกตาเฟ่ลิเวอร์พูลแมนซิตี้แล้วก็ฟิออกับอินเตอร์นะครับ โดยคู่ปลอบใจวันนี้เป็นลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้รอบ5ทุ่มนะ ถ้าอยากร่วมสนุกก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้ YouTube นี้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากชิงเงินหมื่นนะ ไม่เสียสตุ้งสตางค์ใดๆทักมาหาผม และแอดบอม88ได้เลยนะครับ เข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามกด subscribe กันไปด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้เรียบร้อย พรุ่งนี้ขอพักเจอกันทีวันอังคารนะทุกคนครับ สวัสดีครับ